สวัสดีครับพี่น้อง ผมพอกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่าครับมื้อนี้ครับพามา เบิ่งหัวมันครับวันนี้มัน หลังจากตัดมันล่ำออกแล้วก็มากู้ มาเบิ่งโคตรหัวมันพี่น้อง <coughs> ห้วยบงเก้าศูนย์ โคตรหัวมัน ตัดต้นไปเมื่อวานแล้ว ต้นสูงสูงมาเบิ่งหัวมันใหญ่ใหญ่ซ้ำกันกับต้นบ่พี่น้องบัดนี้ เบิ่งเอาโทษบัดนี้ หัว หัวเป็นจังได ต้นใหญ่จังไดหัวก็จะแบบนั้นเลยพี่น้อง บ่เป็นหัวมันธรรมดานี่โคตรหัวมันคักๆนี่ พุ่นน่ะ มาเบิ่งโลดพี่ เอ้ย โคตรหัวมันพี่น้องเอ้ย พุ่น อู้ หัวบ่ต้องพูดถึงเลยหัว เบิ่งนะ แต่ละกอง เอ้ยมีแต่หัวซ้ำแข็ง ตะสวนให้พี่น้องพวกนี้หัวแม่งเอ้ย โคตรโคตรเลย <coughs> เบิ่ง บ่ใหญ่แต่ต้นพี่น้องเบิ่งได้หัว เออ เออ เบิ่งกองนี่บัดนี้ หัวดก ใหญ่ พี่ อู้คักคักพี่คักคักเลย ตัด ลำมันไปไว้เตรียมถ้าปลูกแล้วพี่น้องเนี่ย ตัดลำบอกแล้วกูขึ้นให้เบิ่งหัวพี่น้องบาดนี้ <coughs> ปวน บ่ต้องพูดถึงเลยหัวมันโคตรหัวมันคักๆเลยล่ะนี่ ปลูกมาหัวจะ ได้ใหญ่ปานนี้แปลงนี้ละใหญ่ที่สุด กูมา สองสามแปลงแล้ว แปลงนี้ใหญ่ที่สุดพี่น้อง โคตรหัวมัน <coughs> มาเบิ่งอีก กองนี้ พวกน่ะเอ้ย <coughs> เบิ่งเงานี่บาดนี่ เบิ่งเอ้ย เพื่อ มึงโคตรโคตรเลยเงานี้โคตรโคตรครับ สุดยอด พุ่นนะ ใส่ปุ๋ยหลาย สม่ำเสมอกันหัวใหญ่นั่นแหละพี่น้องพันธุ์ใดก็ได้เนาะพี่เบิ่งนะ เอ้ย มาคักมาแน่สิพุ่นน่ะ พุ่น <coughs> ปีหน้าสนใจ พันธุ์ก็ มาเอาได้พี่น้องปีหน้า ลำมันมาอืด พันธุ์เนี่ย โคตรหัวมันคักๆเลยเนี่ย ปีหน้าลำมาอืด ปีนี้ก็ เบิดแล้วลำ <coughs> ลำปีนี้เบิดแล้วปีหน้าเนี่ยยัง อยากได้ยังติดต่อมาพี่น้องลำ ปีหน้า เนี่ย มีแต่โคตรๆเลย มัน สิบเดือน บ่ทันได้ถึงขวบที่พี่น้องนี่ สิบเดือน เบิ่งมันสิบเดือน หัวโคตรๆเลยพี่น้องมีแต่ โคตรหัวมันเลย เออ เกลือ คักคัก โอ้โอ้ เบิ่ง แต่ละกวางเลย เบิ่งหัวเลยพี่น้องโอ้ โคตรหัวมันแท้ เกลือเบิ่งทางพี่บัดเนี่ย เอ้ย หัวมันไหม นี่มึงหัวมันตึงหัว ซ้ำขาคนติ ปวด โอ้ยซ้ำขาคนผุนพี่น้อง เรื่องหัว ไม่ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ใหญ่ก็แข็งคนผุนน่ะปวดอ่ะ เบิ่งขาคนโลดผุน หัวมันน่ะ แม่ ใหญ่ก็แข็งผุนตัวนี้ บ่ซ้ำขาตุ้ยผุนเตนี่ ปวดน่ะเอ้ หัวนี่แม่งปวดมาปวดสิ โคตรโคตรเลย เบิ่งอ่ะ โคตร อู้ย ปาด โอ้ย แต่ละเงาไหม เบิ่งน้องมือ จะสวรรค์กันวะ โคตรหัวมัน มึงไปเอ้ย มึงกองนี่บาดเนี่ยพระท่านได้งัดขึ้นเลย อู้ย งัดขึ้นได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้เงานี่ไหม โพดโพดแท้ ป๊าด โอ้โอ้โอ้ โคตรหัวมันแท้ มึงเนี่ย เอ้ยหัวจะมีแข็ง มึงหัวพี่น้องพามึงหัวมันโคตรโคตรเลยหัว หัวโคตรเลยพุ่นน่ะงัดมือขึ้นเลยดินแกน อู้ เบิ่งเอาพี่น้อง เอาสิตั้งให้เบิ่ง หัวใหญ่ทำได้ หัวหัวมันเปิด สุดยอดเลยหัวมันพี่น้อง โคตร มึงหัวมันเออ พี่น้อง หัวไม่ต้องพูดถึงเลยพี่น้อง เบิ่งพุ่นอ่ะ หัวนี่กองเอเล่ เบิ่งหัวเลยพี่น้องกองเอเล่เลยหัว สนใจล่ำปีนาจัง มากันพี่น้องอยากได้พันนี่ คักได้นาย ทั้งใหญ่ทั้งดก เบิ่งคุณ โคตรเลยหัว เอาสนใจพันมันพัน ต้นพันกับปีนา ถึงว่ากันพี่น้องปีนี้มันเบิดแล้ว ต้นสูงต้นใหญ่หัวนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องหัว คลิปนี้ก็พามาเบิ่ง โคตรหัวมัน ห้วยบงเก้าศูนย์พี่น้อง โคตรหัวมัน เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้แสนลาไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ